อนุญาตคุณเอกราชน้องเซนนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตปิดท้ายช่วงนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสักประมาณบ่าย 3เมื่อวานค่ะรถบรรทุก10ล้อพ่วงไฮดรอลิกปรากฏว่าตัวพ่วงเนี่ยเกิดขัดข้องไปดูภาพเลยนะคะท้ายของพ่วงเนี่ยกระดกขึ้นไปแล้วไปงัดอยู่กับสะพานลอยคนข้ามค่ะขณะที่หัวของรถก็ถูกยกขึ้นไปติดคาอยู่แบบนี้เลยนะคะขยับออกไม่ได้ค่ะคนขับรถคันนี้ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกนะคะ
ค่ะ
คือต้องปิดถนนเลยนะคะเพราะว่าเกรงอันตรายรถที่เขาจะสัญจรไปมาหรือผู้คนที่จะเดินข้ามสะพานลอยเนี่ยค่ะก็คิดดูว่าตั้งแต่บ่ายนู่นไปจนถึงค่ำเลยนะคะที่สุดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าคนขับก็บอกว่าไม่รู้เลยว่ามันไปงัดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่รู้แต่ว่าขับไปรถมันอืดขึ้นนะคะสุดท้ายเนี่ยไปรู้สึกเหมือนกับว่าไปชนกับอะไรบางอย่างก็เลยลงมาดูตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในบินคนขับรถนะคะบอกว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของราชการเสียหายตอนนี้ต้องไปประเมินว่าเสียหายอะไรบ้างและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการนำรถที่อุปกรณ์ส่วนควบมาใช้ไม่สมบูรณ์ไฮดรอลิกจะมีข้อบกพร่องหรือไม่มาใช้ในทางเป็นความผิดใน2ส่วนนี้ค่ะ